สวัสดีฮะ วันนี้มาแกะ PSGA ให้ดูสักกล่องสองกล่อง ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นอะไรเหมือนกันนะ ก็จะมาแกะให้รับชมกัน ถ้าพูดถึงมันก็แกะอย่างยากเลยนะ แล้วก็หายากด้วย นี่ APSG APSJ APSP เรามาแกะดูนะครับ โอ้โห สำหรับคนที่ตามหาอยู่นะครับ นี่นะครับ ซีลเดิมๆ เดี๋ยวผมจะแกะแค่สองกล่องพอ เพราะว่า จะเก็บไว้เผื่อใครอยากลุ้นบ้างนะครับ ใครอยากลุ้นก็ติดต่อมา เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง ว่ามันเป็นแบบไหน โอ้โห ถึงว่าเขาใช้คัตเตอร์แกะกัน ผมแกะทีเละเลยนะ โอ้ แกะยากจริงว่ะ โอ้โห ปีกเครื่องบินลงยาน้ำเงินแดงดู เป็นไตรมาส 63 นะครับ พิมพ์นั่งพาน เลขโค้ดอะไรเอ่ย 426 นี่นะครับ อย่างงาม เดี๋ยวผมขอแกะอีกกล่องหนึ่ง สวยนะ ได้ลงยามาก็ถือว่าไม่ฟลุกอะ ฝีมือล้วนๆ นะครับ โอ้โห อีกอันหนึ่งเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดง หลอมแหลม หลอมแหลม งามงาม โอ้โห ห่วงเชื่อมด้วย ห่วงเชื่อมเงินยาแดงเลขโค้ด 177 เอาวะ งองอ เงินยาแดง โอ้โห สองลุ้นอย่างงามนะครับ แค่นี้ บุยบุย